Welcome to English Pick and Use Season two.
ภาษาอังกฤษหยิบมาใช้กับอาจารย์แบงค์ Pick and Use นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาคุยถึง ห้า ประโยคที่ใช้บ่อยที่สุดในการเขียนอีเมลครับ เราสรุปมาเลยนะครับ ประโยคแรกครับ I hope this email finds you well นะครับ I hope this email finds you well ประโยคนี้นะครับ ใช้เพื่อแสดงความห่วงใยต่อผู้รับ แล้วก็เริ่มต้นอีเมลอย่างสุภาพ และนะครับประโยคถัดไปนะครับ Thank you for your email นะครับ Thank you for your email ขอบคุณสำหรับอีเมลนะครับ ใช้เพื่อแสดงความขอบคุณต่อคนที่รับอีเมลนะครับ สามครับ I am writing to you today to I am writing to you today to หมายความว่าใช้เพื่อบอกว่าวัตถุประสงค์ในการส่งอีเมลมาในวันนี้คืออะไร สี่ครับ I look forward to hearing from you. I look forward to hearing from you นะครับ ประโยคนี้นะครับเพื่อบอกว่าเราต้องการที่จะรอคอยการตอบกลับจากผู้รับอีเมล และสุดท้ายครับ Best regards. Best regards ใช้เป็นการปิดประโยค หรือว่าปิดอีเมลอย่างสุภาพนั่นเองครับ เวลาที่เราลอง combine พวกประโยคพวกนี้นะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนะฮะ I hope this email finds you well นะครับ ขึ้นต้นประโยค I am writing to you today to inquire about your product นะครับ อันนี้ถามว่าอยากจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับสินค้า Thank you for your email. I will get back to you as soon as possible นะครับ Thank you for your email. I will get back to you as soon as possible นะครับ ก็จะตอบกลับโดยเร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ I am writing to you today to express my interest in the position. I am writing to you today to express my interest in the position อันนี้ใช้ในกรณีสมัครงานนะครับ สนใจตำแหน่งนี้ I look forward to hearing from you soon. I look forward to hearing from you soon. Best regards นะครับ นี่คือส่วนนี้คือประโยคที่ลงท้ายในอีเมลเรานะครับ ถ้าเราไม่ใช้ ห้า ประโยคพวกนี้ครับ เราอาจจะใช้ synonym ของ phrase พวกนี้ก็ได้นะครับ เช่น I hope you are doing well. I hope you are doing well.
หรือ Thank you for your time. Thank you for your time นะครับ หรือ I am writing to follow up on our conversation last week นะครับ อันนี้ก็คือติดตามบทสนทนานะครับ I look forward to your response. I look forward to your response นะครับ หรือ sincerely นะครับ sincerely ก็ได้นะครับในการปิดท้ายประโยคนะครับ และนี่คือ ห้า ประโยคที่ใช้บ่อยที่สุดนะครับ จะช่วยให้เราเขียนอีเมลได้ smooth และดู professional มากยิ่งขึ้นครับ กลับมาพบกับอาจารย์แบงค์กับภาษาอังกฤษ หยิบมาใช้ English Pick and Use ได้ใหม่ใน episode หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Welcome to English Pick and Use Season two.